ปรบมือพร้อมๆกันสนุกสุขสันต์ชีวันชื่นบาน คลอกับเสียงบรรเลงให้ใจครื้นเครงกับดนตรีการตบพร้อมกันตบให้ดีๆช่วงต่อไปนี้สนุกสนาน ตั้งใจฟังแล้วทำตามนับ1 2 3แล้วเริ่มกันเถอะไป สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูอ้นอีกแล้ว วันนี้ครูอ้นจะพาไปเรียนรู้เรื่องอะไรเอ่ย มีใครพอทราบบ้าง เอ สงสัย ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง กริบ ครับ วันนี้ครูอ้นก็มีนิทานมาเล่าให้นักเรียนที่น่ารักของครูอ้นทุกคนฟังนะครับ แต่เรื่องอะไรครูอ้นขออุบไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าอยากรู้ขอให้นักเรียนหลับตา แล้ว พร้อมที่จะฟังนิทานของครูอ้นเนี่ยครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปกันใน 3 2 1
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ครอบครัวนี้สุขสันต์ทุกทุกวันนั้นสุขล้น เล่นดนตรีมีสุขปน ความทุกข์ทนพ้นห่างไกล คุณพ่อนั่งเป่าปี่ แม่เรานี้ตีฆ้องใหญ่ พี่ตีทุ้มคุมน้องชายที่เฉิดฉายระนาดเอก คุณตาตีตะโพนน้องหน้ามนคนฆ้องเล็ก นั่งเล่นเอกเขนก ปลีกวิเวกณเรือนชาน คุณปู่นั่งร้องเพลงร่วมบรรเลงกับลูกหลาน มีสุขอยู่สำราญแสนชื่นบานสุขหัวใจ สามเกลอกลับจากเรียนแสนพากเพียรเป็นไหนไหนอยากร่วมเล่นหน่อยเป็นไร ขอหนูได้เล่นด้วยคน คุณปู่จึงร้องรับโหม่งฉิ่งกรับนั้นน่าสน เร็วเถิดทั้งสามคนจงรีบขนมาเล่นไป เด็กน้อยแสนมึนงง ฉิ่งกรับโหม่งดีตรงไหน ไม่สำราญเบิกบานใจ หนูมิใฝ่ จะเล่นมัน อยากเล่นระนาดฆ้องหรือตีกลองดั่งใฝ่ฝัน เพราะเป็นเครื่องสำคัญ พวกหนูนั้นจึงอยากลอง ปู่ฟังแล้วจึงว่าเหตุใดหนาจึงขัดข้อง ฉิ่งกรับโหม่งนี้ควรตรอง เจ้าควรลองจะต้องใจ เปรียบบ้านไร้ข้างฝารั้วเสาหนา หามีไม่จะเป็นบ้านได้อย่างไร ตอบได้ไหมหลานคนดี เปรียบฉิ่งนี้เป็นน็อต ถ้าถูกถอดจากรถนี่ก็คงไม่ใช่รถดีที่ควรขับ นำออกไป ถ้าหลานยังงงอยู่ มาสิปู่จะบอกให้ ขอหลานจงตั้งใจ ปู่บอกให้ด้วยบทเพลง
วงดนตรีก็เหมือนกับครอบครัวใหญ่ต้องร้อยดวงใจเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันแต่ละคนแต่ละชิ้นก็ล้วนมีความสำคัญต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว ปีเหมือนกับพ่อเป็นผู้นำของบ้านเพลงจะเพราะจะหวานพ่อจะคอยดูแล
ขอคอยให้จังหวะกับลูกๆเหมือนกับแม่ แม่ที่คอยดูแลห่วงใย ลูกชายคนโตก็คือระนาดทุ้มเสียงนุ่มคอยควบคุมน้องชายที่ฉลาดเฉลียวเจ้าระนาดเอกช่างแสนจะปราดเปรียวไม่ให้รถเลี้ยวตกคลอง วงดนตรีก็เหมือนกับครอบครัวใหญ่ต้องร้อยดวงใจเป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน แต่ละคนแต่ละชิ้นก็ล้วนมีความสำคัญต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว
ของวงเล็กก็คือลูกสาวคนเล็กของบ้าน คอยแต่งเติมความหวานทำให้บ้านสดใส แต่พ้นครับมองไม่มีก็ไม่ได้ บ้านต้องมีฟ้าเรือน
วงดนตรีก็เหมือนกับครอบครัวใหญ่ ต้องร้อยรวมใจเป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน แต่ละคนแต่ละชิ้นก็ล้วนมีความสำคัญ ต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว วงดนตรีก็เหมือนกับครอบครัวใหญ่ ต้องร้อยรวมใจเป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน แต่ละคนแต่ละชิ้นก็ล้วนมีความสำคัญ ต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว ชิ้นถึงจะเล็ก แต่หน้าที่นั้นยิ่งใหญ่ ถ้าแม้ไม่มีจังหวะ ก็เป็นเพลงไม่ได้ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ไม่ว่าใครคนไหนก็สำคัญ วงดนตรีก็เหมือนกับครอบครัวใหญ่ ต้องร้อยรวมใจเป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน แต่ละคนแต่ละชิ้นก็ล้วนมีความสำคัญ ต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว วงดนตรีก็เหมือนกับครอบครัวใหญ่ ต้องร้อยรวมใจเป็นน้ำหนึ่งเดียวกัน แต่ละคนแต่ละชิ้นก็ล้วนมีความสำคัญ ต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว ต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว
หลานฟังแล้วจึงว่าคุณปู่ขารู้แล้วนั่น ใหญ่เล็กล้วนสำคัญทุกเครื่องนั้นสำคัญเอย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เครื่องดนตรีทุกชนิดมีหน้าที่และความสำคัญเท่ากันหมด ไม่ว่าจะเล็กหรือว่าใหญ่ เหมือนกับคนในครอบครัวหรือส่วนประกอบของบ้าน จะขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้
นักเรียนทุกคนครับ ตอนนี้นักเรียนทุกคนก็ได้ฟังนิทานของครูอ้นจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไงกันบ้างครับ สนุกไหม หลังจากที่นักเรียนได้ฟังนิทานของครูอ้นไปแล้วเนี่ย มีนักเรียนคนไหนพอจะทราบหรือตอบคำถามครูอ้นได้บ้างไหมครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก งั้นเดี๋ยวครูอ้นจะขอสุ่มถามคำถามนะครับ ไหนนักเรียนพอจะตอบครูอ้นได้ไหมครับว่า อันนี้คือเครื่องอะไรเอ่ย ใช่แล้วครับ อันนี้เรียกว่าระนาดทุ้ม เก่งมาก ไหนครูอ้นขอลองถามอีกสักหนึ่งคนสิ มา <coughs> อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วครับ อันนี้เรียกว่าของวงเล็ก เดี๋ยวครั้งหน้านะครับครูอ้นจะมาถามอีกว่าแต่ละอันคืออะไร แต่ว่าจะไม่ถามคนเดิมแล้วนะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือและร่วมสนุกไปกับคุณครูอ้นนะครับ ครูอ้นไปก่อนนะ บ๊ายบาย